โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยเนี่ยก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนนะสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะทุกคนก็ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องสมัครกันก่อนนะผมแล้วก็ใครที่อยากได้อ่าโค้ดนะผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนโอเคก่อนอื่นนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันครับวิธีการสมัครนะครับผมก็ทางด้านบนจะเป็น user นะครับผมบรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านนะครับผมบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับทุกคนพอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็นี่ครับผมก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะผมเติมเงินเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าครับจะได้เครดิตคูณสองนะครับผมก็ใครที่แบบอยากได้ ก็จัดเลยนี่ครับผมโอเคตอนนี้นะครับผมมาดูกันดีกว่าครับผมว่า จะมีอะไรให้เราได้ดูกันบ้างครับให้เล่นกันบ้างนะครับผมก็จะมีปืนค้างหัวค้างคาวนะ ไอ ดี หัวคาวหมวก F นะครับผม แล้วก็จะมี ไอ ดี โคตรรวยนะครับผม ไอ ดี หัวขาวครับ ไอ ดี หมัดเทพนะครับผม ไอ ดี ปืนอัพเลเวลนะครับผม ไอ ดี หัววาวันนะครับ ไอ ดี ปักธงเช่านะทุกคน นี่ปักธงเช่าเจ็ดวันเก้าสิบเก้านะครับผมแล้วก็ ไอ ดี สายนักแข่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ไอ ดี สายไฮไลท์ด้วยนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันดีกว่าครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะทุกคนใครที่เติมสองขวัญไม่เป็นก็สามารถนะที่จะไปดูคลิปแล้วก็ใน YouTube นะครับผมแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็ ก็พอดูคลิปแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้แล้วกดตรวจสอบแค่นั้นง่ายๆนะครับผม สำหรับวิธีการเติมโค้ดนะผมไปที่เติมโค้ดนะครับผมแล้วก็มาตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนะแล้วก็ใส่พร้อมๆพี่เลยนะทุกคน ใส่พร้อมๆพี่เลยนะทุกคนนี่ฮะก็จะเป็น ดี ไอ ดี ขีดสี่ห้าแปดสองนะครับทุกคนนะโอเค ก็กดไปเลยครับทุกคน โอเคครับผมได้มาแล้วครับหนึ่งร้อยนี่ผมก็ ใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนะโอเค ก็มาครับทุกคน พี่ได้หนึ่งร้อยนะครับผมนี่หนึ่งร้อย point ตรงนี้นะครับทุกคนไปดู point ก็ได้ตรงนี้นะทุกคนก็ ใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็นี่ครับผมมา หนึ่งร้อยมันทำอะไรได้บ้างครับผมก็จะมี โอ้ เดี๋ยวนี้พี่มาเป็น ไอ ดี สายนักแข่งดีกว่าครับทุกคนนะ สายนักแข่งนะครับผมไป กดใช่เลยครับผม โอเคครับผมนี่ครับผมพี่ก็ได้มาแล้วสำหรับ ไอ ดี สายนักแข่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่าได้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับคนไปไปดูในเกมกันครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเดี๋ยว <laughs> ดีดีร้อยแล้วผมก็ นี่ครับผมเป็น เอ่อไอดีนี้มีหมัดม่วงด้วยนะทุกคนนะครับผมแล้วก็กางเกงจะเป็นกางเกง อ่าชุดนอนนะครับผม มีปืนอัพเลเวลเจ็ดนะผมเป็นอ่า ซองยาวนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมมีหน้ากากไฟด้วยเนี่ยครับผมนี่ฮะเสื้อเอซุสกางเกงนอนไซตามะครับผมแล้วของแรงโคตรเยอะทุกคนเนี่ยผมก็จะประมาณนี้ผมของที่แบบตึงๆนะผมก็ ใครอยากได้ดีแบบนี้นะผมแต่พี่จะทิ้งใต้คลิปนะทุกคนก็ลองถึงมันดูนะครับผมก็โคตรตึงเลยนะครับผม เนี่ยแค่นี้ก็ตึงแล้วนะครับทุกคน มีหน้ากากไฟด้วยนะทุกคนโอเคประมาณนี้ผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม